เห็นบ่บ้านนี่เด็กน้อยอยู่กับยาเป่าเป่าที่ล่ะ
อืม อย่าเก่งกับเมียบอกแล้วไปเก่งกับเมียนะฮะ
อ่ะคู่ต่อไปแกปเปอร์ไหมล่ะ
เมื่อยแล้วนะ
คู่ต่อไม่แกปเปอร์ไหมล่ะ
แกเปอร์กับโจ
แกป แกปเปอร์เอาเอาอ่ะถือว่าเป็น ศึกพี่
แกเปอร์กับโจ
ศึกพี่ศึกน้องไหมล่ะ ไม่ใช่เจออน ศึกพี่ศึกน้องไม่เจออนระหว่างแกปเปอร์
แกเปอร์กับพี่ออนเหรอ
ไม่ใช่เงา ศึกพี่ศึกน้องไหม ฮะ กล้าเปล่า น่ะจับตัวเองจุ่มน้ำ
อ่าระยะเวลาเรามาพอสมควรแล้วอ่ะคู่ใหม่เลยอ่ะ นานแล้ว อยู่ตรง
มามาเดี๋ยวมันจะมาคู่ที่เขารับคู่ต่อไปมีคู่พิเศษอีกไหมฮะมีอีกไหม อ่าเล่นกันเลยเล่นกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จับฉลากรอมาฉลากเชิญครับ คู่ต่อ